ครับ วันนี้มาอยู่กับผมครับ นายจิรเดช ลําเพยนะครับ ก็จะมีเลขฐาน 2 เลขฐาน 8 เลขฐาน 10 แล้วก็เลขฐาน 16 นะครับ 16 นะครับ <coughs> มาดูที่เลขฐาน 2 ครับ เลขฐาน 2 ก็จะมีเลข 2 ตัว ก็จะมีแค่ 0 กับ 1 นะครับ เลขฐาน 8 ก็จะมี 8 ตัว ก็จะเริ่มนับจาก 0 ไปถึง 7 ก็จะถึง 8 ตัวพอดีครับ จะไม่เกิน 7 นะครับ เลขฐาน <coughs> ถ้าเลขฐาน 8 ก็จะไม่เกิน 7 นะครับ มาดูที่เลขฐาน 10 นะครับ เลขฐาน 10 ก็จะมี 0 ถึง 9 นะครับ แล้วก็เลขฐาน 16 นะครับ <coughs> เลขฐาน 16 ก็จะมี 0 ถึง 9 แล้วก็ A B C D F นะครับ ตัวนี้จะมาแทนค่าเลขที่นับต่อไปก็คือ 10 11 12 13 14 15 นะครับ เราจะไม่นับเป็น 11 12 13 นะครับ การนับเลขฐานเราจะนับกันแบบนี้นะครับ มาดูการบวกเลขฐาน 2 นะครับ โจทย์ก็จะมีให้ 2 ข้อนะครับ <coughs> เราจะมาดูวิธีทำกันเลยนะครับ 2 ข้อ 0 บวก 0 0 บวก 0 ก็จะได้ 0 นะครับ 0 บวก 1 ก็จะได้ 1 ไม่เกิน 2 ครับ เราสามารถเขียนลงได้เลยนะครับ 0 บวก 1 เราก็จะ 1 นะครับ นี่นะครับ 1 บวก 1 จะได้ 2 นะครับ <coughs> เราก็มาตั้งครับ เอา 2 มาตั้งครับ แล้วก็เอามาลบด้วย 2 ครับ <coughs> เราก็จะมาลบด้วย 2 เราก็จะได้ 0 นะครับ เราก็ใส่ 0 ครับ ทด 1 ตัวทด 1 ไม่มีตัวบวกนะครับ เราก็ดึงลงมาครับ เราก็จะได้คำตอบ 10110 นะครับ <coughs> มาดูข้อ 2 กันเลยนะครับ ข้อ 2 เราก็จะมาดู 0 0 บวก 1 ก็จะได้ 1 นะครับ 1 บวก 1 เราก็ทำแบบเหมือนเดิมจากข้อที่แล้วเนี่ยนะครับ เอา 2 มาตั้ง บวกกันได้ 2 แล้วก็มาลบด้วย 2 มันก็จะได้ 0 นะครับ เราก็ใส่ 0 ทดด้วย 1 แล้วก็บวกกัน มันก็ได้2แล้วก็มาใช้วิธีทำที่เราทำไปแล้วนะครับ แล้วก็ใส่บวกกันมันก็จะได้3ก็คือตรงนี้มันจะบวกกันมันก็จะได้3กับตัวทดพอดีนะครับ <coughs> เราก็มาตั้งวิธีทำใหม่ครับ แล้วก็3ลบ2มันก็จะได้1นะครับ แล้วก็ใส่1ทด1ครับ ตัวต่อไปมันก็เหมือนกันนะครับ เราก็จะใส่1ทดด้วย1นะครับ ตัวทดไม่มีตัวบวกนะครับ เราก็เดินลงมาครับ ก็จะได้1 1 1 0 1นะครับ นี่คือคำตอบนะครับ ของเลขฐาน2เราก็เขียนเลข2ห้อยไว้ด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าเป็นเลขฐาน2นะครับ มาดูต่อไปเป็นเลขฐาน8นะครับ <coughs> 6บวก1ก็ได้7ครับ7ไม่เกิน8นะครับ เราก็เขียนลงได้เลย5บวก1ได้6ครับ แล้วก็เขียนลงได้เลยครับ4บวก2ได้6เราก็เขียนลงได้เลยครับ เราไม่ต้องไปทดได้ทดนะครับ แล้วเขียนเลข8ห้อยไว้ด้วยครับขออภัยในตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เพราะผมเขียนผิดครับเราก็ต้องเขียนเลข8ห้อยไว้ทุกตัวนะครับ มาดูตัวต่อไปเลยนะครับ8บวก6เราได้14ใช่ไหมครับ แล้วก็14มาตั้ง ลบด้วย8เราก็จะได้14ลบ8ก็จะเหลือ6ครับ เราก็ใส่6แล้วก็ทด1ตัวนี้ก็จะได้11พอดีนะครับ แล้วก็11มาตั้งครับ ลบด้วย8มันก็จะเหลือ3ครับ แล้วก็ใส่3ทดด้วย1ตรงนี้จะเป็น9ครับ แล้วก็9มาตั้งเหมือนเดิมครับ ลบด้วย8ก็จะเหลือ1ครับ แล้วก็จะใส่1ทด1นะครับ6บวก3รวมทดบวกตัวทดด้วย1ก็จะเป็น10พอดีนะครับ แล้วก็8มาลบครับ มันก็จะเหลือ2ครับ แล้วก็2มาเขียนใส่ครับ กับตัวแล้วก็ตัวทดเป็น1 1ไม่มีตัวบวกนะครับ เราก็จะดึงลงมาเลยครับ เราก็จะได้1 2 1 3 6นะครับ นี่คือคำตอบเลขฐาน8ครับ เราก็จะเขียนเลข8ห้อยไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าเป็นเลขฐาน8นะครับ มาดูการบวกเลขฐาน 16 นะครับ เลขฐาน 16 นะครับ เราจะเขียนถ้ามันเกิน 9 ไปนะครับ เกิน 9 ไปใช่ไหมครับ ถ้ามันเกิน 9 ไปนะครับ A กับ A ก็จะเป็น 10 นะครับ B จะเป็น 11 ครับ C ก็จะเป็น 12 นี่ครับ เราก็จะเขียนเป็นภาษาอังกฤษลงแทนนะครับ D ก็จะเป็น 13 E ก็จะเป็น 14 นะครับ F ก็จะเป็น 15 เรามาดูกันเลยครับ <coughs> 4บวก4ได้ 8 นะครับ 8 มันไม่ เราก็สามารถเขียนลงได้เลยนะครับ 5บวก3ก็ได้ 8 เราก็จะเขียนลงได้เลยครับ 6บวก2ได้ 8 เราก็จะเขียนลงเลย ห้อย 16 ไว้ด้วยนะครับ เพราะมันเป็นเลขฐาน 16 มาดูโจทย์ต่อไปเลยครับ นี่นะครับ <coughs> อันที่บอกว่ามันจะมีภาษาอังกฤษลงมาด้วย เราก็จะต้องแปลงนะครับ ให้เข้าใจง่าย เราก็จะมาแปลงอยู่ฝั่งนี้นะครับ 3 A เท่ากับ 10 แล้วก็ 4 F เท่ากับ 15 แล้วก็ 6 บวก 3 5 บวก 13 D เท่ากับ 13 แล้วก็ 3 C เท่ากับ 12 นะครับ แล้วก็มาบวกกันเลยครับ <coughs> 6บวก2เท่ากับ 18 นะครับ 18 มันบวกกันไม่ได้นะครับ มันเกินครับ มันเติมลงไม่ได้ แล้วก็ 18 มาลบ 16 นะครับ มันก็จะเหลือ 2 นะครับ แล้วก็จะเติม 2 แล้วก็ทดเป็น 1 อันนี้ก็จะเป็น 18 19 19 ลบ 16 ก็จะเหลือ 3 ครับ ใส่ 3 เติมเป็น 1 อันนี้เป็น 17 18 ก็เกินอีก 18 เราก็ทำโจทย์ไว้แล้วครับ เรามีโจทย์ที่มันเป็น 18 ไปแล้ว เราก็ใช้ตัวเดิมเลยครับ แล้วก็เติม 2 ทด 1 ครับ 10 15 16 16 มันเกินนะครับ แล้วก็ 16 ลบ 16 นี่จะได้ 0 พอดีครับ แล้วก็ใส่ 0 เติม 1 ครับ 3 3 บวกเป็น 6 บวกตัวทดด้วยเป็น 7 แล้ว 7 ไม่เกินนะครับ แล้วก็ดึงลงมาเลยครับ เราก็จะได้คำตอบแล้วนะครับ คำตอบก็จะเป็น 70232 นะครับ นี่คือคำตอบครับ เขียนห้อยเลข 16 ไว้ด้วยนะครับ จะได้รู้ว่ามันเป็นฐาน 16